สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ความปลอดภัยในการทำงานของพนักงานผู้รับเหมา การอบรมนี้จะใช้เวลาประมาณ 20 นาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อยากให้ทุกท่านอยู่ด้วยกันจนจบ เพราะความเสี่ยงอันตรายในการทำงานเป็นเรื่องที่เราจะต้องทราบก่อนจะเริ่มงานทุกครั้งนะคะ ทุกท่านเชื่อหรือไม่คะว่า การเกิดอุบัติเหตุสามารถเกิดได้ตลอดเวลา มาดูคลิปวิดีโอนี้กันค่ะ
วินาทีนั้นผมนึกตลอดเวลาว่าเราต้องไม่เป็นไร คือโรงงานเรามีความรัดกุมมากเรื่องความปลอดภัยครับ แต่ว่าอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เรานึกอยู่เสมอว่าเราต้องไม่ขาดสติ เราต้องไม่ประมาท ถึงแม้ว่ามันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่ามันก็ช่วยให้ผ่อนหนักกลายเป็นเบา และเราก็ไม่โดดเดี่ยว เพราะว่าเรามีกองทุนเงินทดแทนคอยดูแลเราตลอด ดีครับที่ผมยังสามารถกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม
หัวข้อที่เราจะมาทำความรู้จักกันวันนี้มีดังนี้ค่ะ ซึ่งจะรวมไปถึงความปลอดภัยในการทำงาน และกฎระเบียบด้านความปลอดภัยของบริษัทไทยแอร์เอเชียด้วยนะคะ นี่คือคู่มือความปลอดภัยในการทำงานของบริษัท ทุกท่านสามารถหยุดคลิป แคป หน้าจอและดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
เพื่อการทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัย ทางผู้บริหารสูงสุดบริษัทไทยแอร์เอเชีย ได้สื่อสารข้อความเพื่อให้เราปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีสารดังประกาศนี้ และในบริษัทไทยแอร์เอเชียของเรานั้น มีนโยบายการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม เพื่อมั่นใจว่าทุกคนที่เข้ามาทำงานในองค์กรของเรา พูดคุย เปิดเผยข้อมูลด้านความปลอดภัยได้ โดยไม่มีบทลงโทษ
ถ้าหากพูดคำว่าความปลอดภัย ทุกท่านจะคิดถึงอะไรคะ ใช่คำนี้ไหมนะ
ตามความหมายจากพรบความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช 2555 ความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน หมายถึงการกระทำ หรือสภาวะการทำงาน ซึ่งปลอดจากอันจะทำให้เกิดการประสบอันตราย ต่อชีวิต ร่างกาย จิตใจ หรือสุขภาพอนามัยอันเนื่องจากการทำงาน หรือเกี่ยวเนื่องจากการทำงาน และขอแถมอีก2คำนะคะ คือ โรคจากการประกอบอาชีพ occupational diseases โรคหรืออาการผิดปกติที่เกิดขึ้นจาก หรือเป็นผลเนื่องมาจากการทำงาน หรือการประกอบอาชีพ โรคที่เกี่ยวเนื่องจากการประกอบอาชีพ work-related diseases การประกอบอาชีพไปกระตุ้นโรคเดิมของผู้ป่วยคนนั้นให้แสดงอาการออกมา หรือทำให้อาการแย่ลงกว่าเดิม ซึ่งจะเห็นได้ว่าบริษัทของเรามุ่งเน้นให้ท่านทำงานอย่างปลอดภัย ไม่มีโรคจากการทำงานติดตามกลับไปที่บ้านท่านด้วย
มาค่ะ ก่อนที่จะทำงานอย่างปลอดภัย เราจำเป็นต้องรู้ว่าเรามีความเสี่ยงอันตรายอะไรที่เราต้องเจอ สิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวผู้ปฏิบัติงานทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ส่งผลกระทบต่อเรา หากผู้ปฏิบัติงานอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้เราประสบอันตราย เช่น เกิดอุบัติเหตุ หรือเจ็บป่วยจากการทำงาน ขออนุญาตจัดหมวดหมู่ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตราย ดังนี้ ด้านกายภาพ ด้านการยาศาสตร์ ด้านเคมี ด้านชีวภาพ และจิตวิทยาสังคม ถ้าหากเรายืนอยู่ที่บ้านก็จะมีปัจจัยเสี่ยงอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราอยู่ที่ทำงานก็จะเสี่ยงอีกแบบหนึ่ง ทาง Safety จึงอยากให้ทุกคนลองประเมินความเสี่ยงรอบๆตัวเรา และก่อนที่เราจะทำงานว่ามีความเสี่ยงใดบ้าง เพื่อที่จะหาวิธีป้องกันอันตรายต่อไป ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ สามารถพัฒนาไปเป็นโรคจากสิ่งแวดล้อม โรคจากการประกอบอาชีพ และเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานได้ อุบัติเหตุจากการทำงาน อุบัติเหตุ accidents หมายถึงเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิด และไม่ได้ควบคุมไว้ก่อน เมื่อเกิดขึ้นแล้วมีผลทำให้เกิดการบาดเจ็บพิการ หรือทรัพย์สินเสียหาย เหตุการณ์เกือบเกิดอุบัติเหตุ near miss หมายถึงเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ไม่มีผู้ใดตั้งใจให้เกิด เมื่อเกิดขึ้นแล้วไม่มีผลของการบาดเจ็บ เสียชีวิต หรือทรัพย์สินเสียหาย และเราเรียกรวมทั้งสองเหตุการณ์นี้ว่า อุบัติการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น incidents อันตราย hazard หมายถึงสิ่ง วัตถุที่อาจก่อให้เกิดการบาดเจ็บหรือความเจ็บป่วยจากการทำงาน ความเสียหายต่อทรัพย์สิน ความเสียต่อสภาพแวดล้อมในการทำงาน หรือต่อสาธารณชน หรือสิ่งต่างๆ เหล่านี้รวมกัน มาเช็คความเข้าใจกันค่ะ รูปแรกคือเหตุการณ์ใดคะ รูปที่สองคือเหตุการณ์ใด รูปที่สามคือเหตุการณ์ใดคะ สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ คุณเฮอร์เบิร์ต วิลเลียม ไฮริช นักสุขศาสตร์อุตสาหกรรมในสหรัฐอเมริกา ได้เขียนหนังสือป้องกันอุบัติเหตุในงานอุตสาหกรรม ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ เกิดเป็นทฤษฎี 300 ต่อ 29 ต่อ 1 และในภายหลัง คุณแฟรงค์ อีเบิร์ต ได้มีการปรับอัตราส่วนการเกิดอุบัติเหตุว่าเกิดจากปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ พบว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเกิดได้ดังนี้ 88% เกิดจากการกระทำที่ไม่ปลอดภัย คือการกระทำหรือการปฏิบัติงานของคนที่มีผลทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับตนเองและผู้อื่น 10% มาจากสภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัย คือ สภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย โดยรอบตัวของผู้ปฏิบัติงานขณะทำงานที่มีผลทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับตนเองและผู้อื่น และอีก 2% เกิดจากภัยธรรมชาติ ตัวอย่างการกระทำที่ไม่ปลอดภัย สภาพงานที่ไม่ปลอดภัย จากทฤษฎีของคุณไฮลิตและคุณแฟงที่ท่านเห็นนี้จะพบว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหนึ่งครั้ง จะมีสัญญาณเตือนก่อนคือจะมีอุบัติเหตุปานกลาง หรือทรัพย์สินเสียหาย หรือเหตุการณ์เกือบเกิดอุบัติเหตุมาก่อนเสมอ ซึ่งในหน้าที่ของพวกเราทุกคน คือการเฝ้าระวังสังเกตและค้นหา การกระทำที่ไม่ปลอดภัย และการสภาพการที่ไม่ปลอดภัย เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น ทุกท่านสามารถรายงานการกระทำที่ไม่ปลอดภัย และการสภาพการที่ไม่ปลอดภัยให้หัวหน้างานของท่านทราบทุกครั้ง เพื่อพบหรือก่อนเริ่มทำงานก็ได้นะคะ อุบัติเหตุและการรายงาน ถ้าหากเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ เช่น พบอันตราย เกิดอุบัติเหตุ หรือเจอเนียมิตจะทำอย่างไร หากเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ ให้พนักงานผู้รับเหมา รายงานต่อหัวหน้างานหรือผู้จัดการของ Air Asia และหรือส่งผ่านอีเมล taa_safety@airasia.com ได้เลยค่ะ ข้อบังคับว่าด้วยความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะพบเจอในระหว่างทำงาน เราควรปฏิบัติตัวอย่างไร จะเกิดเป็นไฟได้ต้องประกอบด้วย 3 องค์ประกอบคือ 1. ออกซิเจนไม่ต่ำกว่า 16% 2. เชื้อเพลิงที่ระเหยเป็นไอ 3. ความร้อนที่เพียงพอทำให้เกิดการลุกไหม้ ในทางกลับกัน ถ้าหากเราอยากดับไฟเราก็ตัดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งออก เช่น 1. ทำให้อับอากาศ ขาดออกซิเจน 2. ตัดเชื้อเพลิง กำจัดเชื้อเพลิงให้หมดไป 3. ลดความร้อน ทำให้เย็นตัวลงการใช้ถังดับเพลิงมี
วิธีการ
4 ขั้นตอน 1. ดึงสลักออกจากถังดับเพลิงด้วยวิธีการบิดหมุนให้กระดูกงูขาด 2. ปลดสายฉีดของถังดับเพลิงออกโดยจับบริเวณปลายสายฉีดแล้วดึงออกมา 3. กดคันบีบของถังดับเพลิงให้สารเคมีในถังออกมาบริเวณปลายสาย 4. ส่ายปลายสายฉีดไปยังฐานของเพลิงหรือต้นเพลิง และควรตรวจสอบถังดับเพลิงอยู่เสมอว่าใช้งานได้หรือไม่ โดยดูที่สภาพถัง หน้าปัดหรือน้ำหนักของถังดับเพลิง ขั้นตอนการอพยพกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้เบื้องต้น 1. เมื่อได้ยินสัญญาณแจ้งเหตุให้พนักงานอพยพไปตามเส้นทางอพยพหนีไฟ 2. อพยพไปยังจุดรวมพล 3. เข้าแถวตามหน่วยงานของตัวเอง และนับจำนวนพนักงานจากหัวหน้างานหรือผู้รับผิดชอบ 4. เมื่อเพลิงสงบรอฟังประกาศยกเลิกเหตุเพลิงไหม้ จึงกลับเข้าทำงานตามปกติ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเกิดเพลิงไหม้ด้วยค่ะ และขณะเกิดเพลิงไหม้ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดนะคะ เครื่องหมายความปลอดภัยที่ควรรู้มีอะไรบ้าง
หลายคนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมหรือองค์กรที่มีขนาดใหญ่ ก็คงจะเคยเห็น ป้ายความปลอดภัย Safety Sign กันมาแล้วใช่ไหมครับ ป้ายนี้ก็จะมีรูปร่างหลายแบบ และมีหลายสี เช่น แดง เหลือง ฟ้า เขียว สีและรูปร่างของป้ายมีความหมายว่าอะไร หาคำตอบได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สัญลักษณ์และเครื่องหมายเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานนี้ เป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดการตระหนัก ถึงเรื่องความปลอดภัยในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตามประกาศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่อง สัญลักษณ์เตือนอันตราย เครื่องหมายเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และข้อความแสดงสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างลูกจ้าง ข้อ 2 ให้นายจ้าง ติดประกาศสัญลักษณ์เตือนอันตราย และเครื่องหมายเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้เหมาะสมกับลักษณะ และสภาพการทำงานในที่ที่เห็นได้ง่าย ณ สถานประกอบกิจการนั้นๆ ครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ ภาพหรือข้อความแสดงความหมาย เพื่อความปลอดภัยเฉพาะอย่าง มี 5 ประเภทดังนี้ครับ 1. เครื่องหมายห้าม หยุด ห้ามทำ ต้องไม่ทำ ใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีแดงครับ มีรูปทรงเลขาคณิต เป็นแถบวงกลมพร้อมแถบเฉียง สีตัดคือสีขาว สีของสัญลักษณ์ภาพเป็นสีดำ ตัวอย่างการใช้ก็เช่น ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามผ่าน หรือห้ามสัมผัสนั่นเองครับ 2. เครื่องหมายเตือน ระวังมีอันตราย เครื่องหมายนี้จะใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีเหลืองนะครับ โดยมีรูปทรงเลขาคณิตเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า สีตัดคือสีดำ และสีของสัญลักษณ์ภาพก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ เช่น ระวังสนามแม่เหล็ก ระวังสิ่งกีดขวาง หรือระวังอันตรายจากไฟฟ้า ระวังวัตถุมีพิษเป็นต้นครับ 3. เครื่องหมายบังคับ ต้องทำ บังคับให้ทำ เครื่องหมายนี้จะใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีฟ้าครับ โดยมีรูปทรงเลขาคณิตเป็นวงกลม สีตัดก็คือสีขาวนะครับ สีของสัญลักษณ์ภาพเป็นสีขาวเช่นเดียวกัน ส่วนตัวอย่างของการใช้งานก็เช่น ต้องสวมหน้ากากอนามัย ต้องสวมอุปกรณ์ปกป้องหู ต้องสวมรองเท้านิรภัย ต้องสวมหมวก เป็นต้นครับ 4. เครื่องหมายสภาวะปลอดภัย เครื่องหมายนี้จะบอกถึงการไปสู่ความปลอดภัยครับ โดยใช้สีเพื่อความปลอดภัยคือสีเขียว มีรูปทรงเลขาคณิตเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สีตัดคือสีขาว สีของสัญลักษณ์ภาพก็เป็นสีขาวครับ ตัวอย่างของการใช้งานนะครับ เช่น ปฐมพยาบาล โทรศัพท์ฉุกเฉิน จุดรวมพล ที่ล้างตาฉุกเฉิน ทางหนีไฟ เป็นต้นครับ และมาถึงเครื่องหมายสัญลักษณ์ประเภทที่ 5 นะครับ เครื่องหมายอุปกรณ์เกี่ยวกับอัคคีภัย ใช้งานตามแผนป้องกันและระงับ ใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีแดงครับ มีรูปทรงเลขาคณิตเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สีตัดคือสีขาว สีของสัญลักษณ์ภาพเป็นสีขาวครับ ตัวอย่างของการใช้งาน เช่น จุดอุปกรณ์ดับเพลิงยกหิ้ว สายดับเพลิง จุดกดแจ้งเหตุเพลิงไหม้ โทรศัพท์แจ้งเหตุเพลิงไหม้ บันไดหนีไฟ เป็นต้นครับ นอกจากประเภทของเครื่องหมายและสัญลักษณ์ ภาพหรือข้อความแสดงความหมายเพื่อความปลอดภัยเฉพาะอย่างแล้วนะครับ ยังมีรูปแบบการกำหนดเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัย Safety Marking โดยสีที่ใช้แตกต่างกันตามความหมายที่ต้องการสื่อ ดังนี้ครับ 1. เครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยที่แสดงพื้นที่อันตราย ใช้สีความปลอดภัยเป็นสีเหลือง และตัดด้วยสีดำครับ 2. เครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยที่แสดงเขตหวงห้าม หรือพื้นที่เก็บอุปกรณ์ผจญเพลิง ให้ใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีแดง และตัดด้วยสีขาว 3. เครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยบังคับให้ปฏิบัติ ใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีฟ้า และตัดด้วยสีฟ้าขาวครับ 4. เครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยที่แสดงสภาวะปลอดภัย ให้ใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีเขียว และตัดด้วยสีขาว กันไว้ดีกว่าแก้คำคำนี้ยังใช้ได้ดีเสมอนะครับ อย่าลืมให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์ และเครื่องหมายเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานในที่ทำงาน เพื่อความปลอดภัยของพนักงานทุกคน ขอให้ทุกคนทำงานด้วยความระมัดระวัง และให้ความสำคัญกับความปลอดภัยใกล้ตัวคุณกันด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก สสปท ครับ
กฎความปลอดภัยในลานจอด ลานจอด หรืออพร คือ พื้นที่ที่กำหนดไว้บนสนามบินบกมุ่งหมายเพื่อจัดให้เป็นพื้นที่สำหรับอากาศยานใช้ในการขนถ่ายผู้โดยสาร ไปรษณียภัณฑ์หรือสินค้า การเติมน้ำมันเชื้อเพลิง การจอดหรือการซ่อมบำรุง ถือเป็นพื้นที่ควบคุม จำกัดผู้เข้าออก ต้องเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น 1. ติดบัตรรักษาความปลอดภัยสำหรับบุคคลไว้ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนตลอดเวลา 2. บัตรนี้เป็นการออกให้เฉพาะบุคคล ห้ามใช้ของผู้อื่นเด็ดขาด 3. ห้ามนำบัตรหมดอายุแล้วมาใช้งาน 4. ปฏิบัติงานเฉพาะหน้าที่ที่ได้ระบุเอาไว้ในบัตรอนุญาตเท่านั้น หากต้องเข้าใกล้เครื่องบิน ต้องระมัดระวังแรงดูดของเครื่องยนต์จากด้านหน้าและกระแสไอพ่นจากด้านหลังของเครื่องบิน ห้ามเข้าใกล้ด้านหน้าของเครื่องยนต์ของเครื่องบินที่กำลังทำงานในระยะน้อยกว่า 7.5 เมตร และห้ามผ่านด้านหลังของเครื่องบินในขณะติดเครื่องยนต์โดยเด็ดขาด ก่อนเข้าใกล้เครื่องบินต้องสังเกตอะไรบ้าง 1. เครื่องบินหยุดสนิท 2. ไฟสีแดงที่กระพริบอยู่ใต้ท้องเครื่องและบนเครื่องไม่กระพริบแล้ว และ 3. พนักงานแรมลองอุปกรณ์ห้ามล้อหรือผู้ให้สัญญาณเคลียร์ FOD Foreign Object Debris คือวัตถุแปลกปลอมที่อยู่บนพื้นที่เขตการบิน หรือสิ่งแปลกปลอมอื่นๆ อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อเครื่องบิน นี่คือตัวอย่างอันตรายจาก FOD 1. พบเจอ FOD ต้องเก็บไปทิ้งในถังขยะทันที 2. ไม่ทิ้ง FOD ไว้ในรถ หรืออุปกรณ์บริการภาคพื้น 3. ขยะจากบนเครื่องบินต้องนำไปทิ้งที่จุดรวมขยะ เพราะการจัดเก็บ FOD เป็นหน้าที่ของทุกคน การขอใบอนุญาตทำงาน ใบอนุญาตทำงาน Work Permit มีไว้ทำไม ใบอนุญาตทำงาน Work Permit มีประโยชน์ในการใช้สำหรับควบคุมการทำงานกับความเสี่ยงสูงในพื้นที่ของบริษัท หรือกิจกรรมของพนักงาน หรือและผู้รับเหมาของบริษัทไทยแอร์เอเชีย งานที่มีความเสี่ยงสูง หมายถึงงานหรือกิจกรรมที่มีโอกาสสูงในการเกิดอุบัติเหตุ หรืออันตรายต่อผู้ทำงาน เพื่อนร่วมงานหรือความเสียหายทางทรัพย์สิน บริษัทแบ่งงานที่มีความเสี่ยงสูงไว้ 5 ประเภท ดังนี้ งานในที่อับอากาศ ที่อับอากาศคือที่ซึ่งมีทางเข้าออกจำกัด และไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับเป็นสถานที่ทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ และมีสภาพอันตรายหรือมีบรรยากาศอันตราย เช่น อุโมงค์ ถ้ำ บ่อ หลุม ห้องใต้ดิน ห้องนิรภัย ถังน้ำมัน ถังหมัก ถังไซโล ท่อ เตา ภาชนะ หรือสิ่งอื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน เช่น ถังเก็บน้ำใต้ดินที่อาคาร In-Flight Service Warehouse งานที่ทำงานกับไฟฟ้า หมายถึงการทำงานใด ๆ ที่มีการเข้าทำงานกับอุปกรณ์ในระบบไฟฟ้าทุกระดับแรงดัน เช่น ทำงานซ่อมบำรุงตู้ MDBDB หม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง การต่อพ่วงไฟฟ้าจากตู้ DB เพื่อใช้งานชั่วคราว เป็นต้น งานที่ทำงานบนที่สูง มีการปฏิบัติงานสูงเท่ากับหรือมากกว่า 2 เมตร จากพื้นหรือโครงสร้างหรือสิ่งปลูกสร้างทุกประเภท ไม่ว่าแบบถาวรหรือชั่วคราวที่มีความสูงเหนือพื้นดิน ซึ่งจะต้องมีคนขึ้นไปทำงาน อย่างใดอย่างหนึ่งรวมถึงส่วนพื้นล่างของหลุมซึ่งกว้างพอที่คนสามารถพลัดตกลงไปได้ สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุบนที่สูง 1. สภาพพื้นที่ปฏิบัติงานไม่มั่นคง 2. ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันการตกจากที่สูง 3. สภาพร่างกายผู้ปฏิบัติงานไม่มีความพร้อม 4. ขาดการออกแบบที่ดี 5. ไม่มีการเตือนอันตราย 6. ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ 7. อุปกรณ์ชำรุด และผู้ปฏิบัติงานจะต้องผ่านการอบรมการทำงานบนที่สูง และมีสมรรถภาพร่างกายพร้อมทำงาน งานที่ทำให้เกิดประกายไฟหรือเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ หมายถึงงานที่ต้องใช้หรือก่อให้เกิดเปลวไฟ ความร้อน หรือประกายไฟ ได้แก่ การตัดและเชื่อมด้วยก๊าซและอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ที่ต้องใช้ความร้อนและอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงในการก่อให้เกิดเพลิงไหม้ อันตรายจากการทำงานที่ก่อให้เกิดประกายไฟ อันตรายต่อสุขภาพ 1 เกิดจากการหายใจเอาฟูมโลหะจากการเชื่อมเข้าสู่ร่างกาย 2 จากแสงจ้าจากการเชื่อมหรือเจียนต่อดวงตา 3 จากรังสีที่เกิดจากการอาบ อันตรายจากการเชื่อม 1 อันตรายจากสะเก็ดไฟ 2 จากไฟฟ้า 3 อันตรายจากเพลิงไหม้ เราจะทำอย่างไรให้ทำงานที่เกิดประกายไฟหรือเสี่ยงต่อเพลิงไม่อย่างปลอดภัย 1. กำจัดเชื้อเพลิง วัสดุที่อาจติดไฟได้ออกจากบริเวณที่ปฏิบัติงาน 2. กั้นพื้นที่ปฏิบัติงานไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้า 3. มีถังดับเพลิงประจำบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงาน 4. มีโซ่หรือเชือกยึดถังแก๊สให้ตั้งอย่างมั่นคง 5. อุปกรณ์เชื่อมมี Flashback Arrestor ครบทั้ง 4 ตัว 6. มีผู้เฝ้าระวังไฟ 7. มีการระบายอากาศที่ดี 8 เครื่องมือต้องมีมาตรฐานรับรอง อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลที่จำเป็นในการทำงานมีดังนี้ค่ะ และงานอื่น ๆ ที่ Safety และเจ้าของงานลงความเห็นว่าเป็นงานความเสี่ยงสูง ก็จะต้องทำการขอ Work Permit ก่อนการทำงานความเสี่ยงสูงนั้น ๆ ค่ะ หมายถึงงานอื่น ๆ ที่มีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตราย เช่น งานบำรุงรักษาทั่วไป งานทำความสะอาดพื้นที่ที่มีความเสี่ยงและอื่น ๆ ที่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับหัวหน้างานขึ้นไป ร่วมกับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพเห็นชอบว่าเป็นงานที่มีความเสี่ยงที่จะต้องขอเปิด Work Permit สรุปงานความเสี่ยงสูงแบ่งได้ 5 กลุ่มดังนี้นะคะ งานในที่อับอากาศ งานที่ทำงานกับไฟฟ้า งานที่ทำงานบนที่สูง งานที่ทำให้เกิดประกายไฟหรือเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ และงานอื่น ๆ ที่ Safety และเจ้าของงานลงความเห็นว่าเป็นงานความเสี่ยงสูง ก็จะต้องทำการขอ Work Permit ก่อนการทำงานความเสี่ยงสูงนั้น ๆ ค่ะ
ขั้นตอนการขอ Work Permit ต้องทำอะไรบ้าง 1. ทำการค้นหาอันตราย ประเมินความเสี่ยงจากการทำงาน หน่วยงานเจ้าของโครงการ และผู้ขออนุญาตต้องทำการวิเคราะห์งานเบื้องต้น โดยทำการค้นหาอันตราย และประเมินความเสี่ยงจากงาน เพื่อระบุว่างานที่เรากำลังจะทำนั้นอยู่ใน 5 กลุ่มงานที่มีความเสี่ยงสูง กลุ่มไหน เมื่อทราบว่าเป็นงานที่มีความเสี่ยงในกลุ่มงานไหนแล้ว สามารถพิจารณาต่อตามแนวทางในตารางนี้ได้เลยครับ กลุ่มงานที่ต้องขอ Work Permit คือ งานที่ทำงานบนที่สูง งานที่อับอากาศ งานที่ทำงานกับไฟฟ้า งานที่ก่อให้เกิดประกายไฟ งานที่ไม่ต้องขอ Work Permit ทำงานกับรถยก ทำงานกับเครน งาน Hot Work ในช็อป 2. เลือกใช้ Work Permit ให้ถูกต้องตามประเภทของงานครับ Work Permit มีให้เลือก 3 แบบฟอร์มดังนี้ครับ พิจารณาง่ายๆตาม flowchart นี้เลยครับ คำถามที่ 1 งานของคุณเป็นงานที่อับอากาศหรือไม่ ถ้าตอบว่าใช่ ให้ใช้แบบฟอร์ม Confined Space Work Permit ถ้าไม่ใช่มาคำถามที่ 2 คือ งานของคุณเป็นงานที่ทำให้เกิดประกายไฟ หรือเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ได้หรือไม่ ถ้าตอบว่าใช่ ให้ใช้แบบฟอร์ม Hot Work Permit ครับผม แต่ถ้าตอบว่าไม่ใช่ ให้คุณใช้แบบฟอร์ม General Work Permit นะครับ ใครบ้างที่เกี่ยวข้องใน Work Permit แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือ 1. กลุ่ม General Work Permit และ Hot Work Permit 2. กลุ่ม Confined Space Work Permit เนื่องจากกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่กฎหมายการทำงานในที่อับอากาศกำหนดให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ต้องอบรมตามหลักสูตรของกฎหมายบังคับ จึงต้องแยกออกมาต่างหาก General Work Permit Hot Work Permit ผู้ทำงานหรือผู้รับเหมามีหน้าที่ ดังนี้ 1. สวมใส่ PPE ให้เหมาะสมกับหน้างาน 2. ตรวจสอบความปลอดภัยในการทำงานของตน 3. ปฏิบัติตามกฎระเบียบผู้ขออนุญาตทำงาน จะต้องเป็นพนักงานของบริษัทไทยแอร์เอเชียที่เข้าใจรายละเอียดของงาน และทราบแผนการดำเนินงาน โดยมีหน้าที่คือ 1. วิเคราะห์ความเสี่ยงในการทำงาน 2. แจ้งขออนุญาตทำงาน 3. ตรวจสอบพื้นที่ทำงานให้ปลอดภัย 4. ตรวจสอบผู้ทำงานให้ทำงานอย่างปลอดภัย 5. เป็นผู้สอนงานเพื่อความปลอดภัย Safety Talk ให้ผู้รับเหมาก่อนเริ่มงาน ผู้อนุญาตเป็นพนักงานของบริษัท ซึ่งเป็นผู้จัดการเจ้าของพื้นที่นั้น หรือเป็นผู้จัดการเจ้าของเครื่องจักรหรืออุปกรณ์นั้น โดยมีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับบริหารตามกฎหมายด้วย มีหน้าที่ดังนี้ 1. อนุมัติให้มีการทำงานที่มีความเสี่ยงสูงตามที่มีการร้องขอโดยจะต้องรับผิดชอบในการทำงานและผลจากการทำงานนั้น เช่น เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือผลกระทบต่อส่วนงานอื่น เป็นต้น ผู้ตรวจสอบต้องเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับหัวหน้างานขึ้นไปของบริษัท หรือเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพของบริษัท หรือเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับหัวหน้างานขึ้นไปของบริษัท และต้องเป็นผู้ที่เข้าใจรายละเอียดของงานและทราบแผนการดำเนินงาน มีหน้าที่ดังนี้ 1. ตรวจสอบความปลอดภัยเพื่อขออนุมัติให้มีการดำเนินงานที่มีความเสี่ยงสูงตามที่ผู้ขออนุญาตร้องขอ 2. เป็นผู้สอนงานเพื่อความปลอดภัย Safety Talk ก่อนการทำงานให้แก่ผู้ทำงาน สรุปขั้นตอนขออนุญาตทำงานตามแบบฟอร์ม General Work Permit และ Hot Work Permit 1. ทำการค้นหาอันตราย ประเมินความเสี่ยงจากการทำงาน 2. ต้องมั่นใจว่าไม่ใช่งานที่ทำงานในที่อับอากาศ 3. ผู้ขออนุญาตกรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์ม 4. ผู้ตรวจสอบ ทวนสอบข้อมูลและลงชื่อในแบบฟอร์ม 5. ผู้อนุญาต ทวนสอบข้อมูลและลงชื่ออนุญาต 6. ในวันที่มีการทำงาน ผู้ขออนุญาตตรวจสอบความปลอดภัยตาม checklist และสอนงานเพื่อความปลอดภัยให้พนักงานผู้รับเหมา Safety Talk 7. เมื่อปฏิบัติงานเสร็จ ให้จัดเก็บพื้นที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย 8. ผู้ขออนุญาตและผู้อนุญาต ตรวจรับงานและลงชื่อในแบบฟอร์ม จากที่แจ้งข้างต้นว่า ผู้ที่ทำงานในที่อับอากาศทั้งหมด ต้องอบรมตามหลักสูตรของกฎหมายบังคับ ดังนั้น ผู้ปฏิบัติงานมีหน้าที่ดังนี้ 1. ผ่านการอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมผู้ทำงานในที่อับอากาศ 2. ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยของบริษัทและการวางแผนการทำงาน ผู้ช่วยเหลือมีหน้าที่ดังนี้ 1. ผ่านการอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมผู้ช่วยเหลือเป็นอย่างน้อย 2. วางแผนการทำงาน และการป้องกันอันตรายร่วมกับผู้อนุญาตและผู้ควบคุม 3. ตรวจสอบรายชื่อ และจำนวนผู้เข้าทำงานในพื้นที่อับอากาศ 4. ตรวจสอบอุปกรณ์ช่วยชีวิตให้พร้อมใช้งาน ผู้ควบคุมมีหน้าที่ดังนี้ 1. ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้ควบคุมงานในที่อับอากาศเป็นอย่างน้อย 2. วางแผนการทำงาน และการป้องกันอันตรายร่วมกับผู้อนุญาตและผู้ช่วยเหลือ 3. ชี้แจงหน้าที่วิธีการทำงาน การป้องกันอันตราย และสั่งหยุดงานเมื่อเห็นว่าไม่ปลอดภัย ผู้อนุญาตต้องเป็นพนักงานของบริษัทไทยแอร์เอเชีย ผู้เข้าใจรายละเอียดของงานและทราบแผนการดำเนินงาน มีหน้าที่ดังนี้ 1. ต้องผ่านการอบรมหลักสูตรผู้อนุญาตทำงานในที่อับอากาศเป็นอย่างน้อย 2. ประเมินอันตรายในพื้นที่ และวางแผนการทำงานในที่อับอากาศ 3. อนุมัติให้มีการทำงานในพื้นที่อับอากาศ 4. ตรวจสอบพื้นที่ให้มีความปลอดภัยในการทำงานทั้งก่อนและระหว่างการทำงาน สรุปขั้นตอนขออนุญาตทำงานตามแบบฟอร์ม Confined Space Work Permit ขั้นตอนการขออนุญาตเหมือนกับ General Work Permit แต่แตกต่างกันที่ผู้ตรวจสอบ ผู้อนุญาตต้องผ่านการอบรมการทำงานในที่อับอากาศเท่านั้น 1. ทำการค้นหาอันตราย ประเมินความเสี่ยงจากการทำงาน 2. ผู้ขออนุญาตกรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์ม 3. ผู้ตรวจสอบ ทวนสอบข้อมูลและลงชื่อในแบบฟอร์ม 4. ผู้อนุญาต ทวนสอบข้อมูลและลงชื่ออนุญาต 5. ในวันที่มีการทำงาน ผู้ขออนุญาตตรวจสอบความปลอดภัยตาม checklist และสอนงานเพื่อความปลอดภัยให้พนักงานผู้รับเหมา Safety Talk 6. เมื่อปฏิบัติงานเสร็จ ให้จัดเก็บพื้นที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย 7. ผู้ขออนุญาตและผู้อนุญาต ตรวจรับงานและลงชื่อในแบบฟอร์ม หมายเหตุ ใบอนุญาตมีอายุ 1 วันเท่านั้น เน้นย้ำอีกครั้งครับ ใบ Work Permit ทุกชนิดมีอายุ 1 วันเท่านั้น ในกรณีที่ยังทำงานไม่เสร็จแต่ Work Permit หมดอายุ สามารถต่ออายุ Work Permit ได้ แต่ต้องไม่เกิน 4 ชั่วโมง นับจากเวลาที่ขอไว้ และชั่วโมงการทำงานของผู้ปฏิบัติงานต้องทำงานไม่เกินตามที่กฎหมายแรงงานกำหนดไว้ 42 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ทุกท่านทราบหน้าที่และทราบวิธีการประเมินความเสี่ยงกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะความปลอดภัยเป็นหน้าที่ของทุกคน
ฉะนั้นความปลอดภัยควรเริ่มต้นที่ตัวเรา
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ